ใครเตะเข้ารูคนนั้นชนะ โอเค
สวัสดีครับผมผี วันนี้ผมอยู่มาเตะบอล ผมจะเตะบอลให้เข้าห่วงดูไว้นะ ดูไว้นะครับดูไว้ดู
ไม่เข้า
ไม่เข้านะครับไม่เข้าตัดออกเลยตัดออก
โอเคครับ
พี่เอาบ่อยนะครับ อันนี้เป็นไงเข้านะครับเป็นไงเป็นไงผมเก่งไหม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  ผมเก่งใช่ไหมล่ะ
อีกรอบหนึ่ง ให้สิบลูก มา
สิบลูกเลยเหรอ
เจอครับ
หยุดเปิดครับ
ใครเตะเข้าสิบลูกคนนั้นชนะ
พี่กู้พี่กู้
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ลูกนี้พี่กู้พี่กู้ พี่กู้บอลมาครับเอาคืนผมติดข้อหนึ่งลูกแล้ว
อันนี้มือบังเฉยๆเราเราไม่เห็น
อันนี้คือมา
ไม่เข้าครับ อุ้ย ไม่เข้าครับ อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งก่อน
อย่าอย่าอย่า
โอเคเสร็จแล้ว เตะเลยครับ
ไม่กู้คือผมเลยเยอะเลยเยอะ
เออ
เอ้า นี่นะครับ
เป็นไงครับ
วิธีการเข้าห่วงผมจะเข้าห่วงหนึ่งถึงสิบให้ดู
<laughs> อันนี้ขี้โกงนะครับ
ถึงสิบแล้วครับแค่นี้ผมก็ชนะแล้วอ่ะ คุณไม่มีทางชนะผมหรอกคุณดู
อันนี้ อันนี้ไม่ชนะนะครับ
เอ้าไอ้
<laughs> เอออันนี้ผมไม่เกี่ยว ไม่เข้านะครับ นี่
ผมจะมาติแบบโรเบโตคาร์ลอส ผมจะสอนตีแบบโรเบโตคาร์ลอส อย่างแรก ช่วยแบบนี้
จับตาดูไว้นะครับ
อย่างที่สอง เห็นไหมครับลูกมันก็จะโค้งแบบโรเบโตคาร์ลอส เรียกบอลมา เตะไปไหนของคุณ ผมหลงใช่ไหมลูกเฮ้ย
เป็นแค่ถ่ายคลิป
โอ้ย อ้าว นี่ดู
ว้า จบ